สวัสดีครับ ผมต๋องโตโยต้าตัวจริงนะครับ วันนี้เรามาชม รีวิวรถ Revo Rocco นะครับ 2.4 นะครับตอนนี้เป็นรุ่นออโต้นะครับ 2.4 ออโต้ราคา 1,079,000 บาทนะครับ มาดูรอบรถกันนะครับ ตอนนี้เป็นสีใหม่นะครับ สีเขียว นะครับ ไฟเป็นแบบ bi-beam LED นะครับ เรามาดูล้อยางกันนะครับ ล้อยางเป็นล้อยางขอบ 18 นะครับ ยาง AT All Terrain นะครับ นะฮะ กินน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 15 ประทานโทษครับ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เบาะภายในเป็นเบาะหนังนะครับ มี ช่องแอร์หลัง นะครับ รุ่นนี้จะมี พิเศษนะครับ มีอุปกรณ์ผ่อนแรงฝาท้ายมาให้ นะครับ ติดมากับ รุ่นรถเลยนะครับ เรามาชมภายในตัวรถกันนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ แอร์อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มป้องกันการลื่นไถลตัวรถนะครับ รุ่นนี้มีป้องกันการลื่นไถลตัวรถนะครับ มี VSC มี TRC นะครับ TRC เนี่ยป้องกันการลื่นไถลขณะออกตัว VSC ป้องกันการลื่นไถลขณะเข้าโค้งนะครับป้องกันการหลุดโค้งนั่นเองนะครับ ด้านหน้านะครับมี พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ รับสายวางสายโทรศัพท์นะครับ ด้านขวานะครับ จะมี ตัว Rocco เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาจากรุ่นที่แล้วนะครับ มีตัวนี้นะครับป้องกันการหลุดเลนนะครับ ตัวนี้ PCS นะครับผม จะเป็นป้องกันการเตือนก่อนการชนนะครับ ตัวนี้Cruise Control นะฮะ พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังรุ่นใหม่สามารถเปิดปิดได้ นะครับ หน้าจอเครื่องเสียงนะครับ Apple CarPlay นะครับมี Apple CarPlay นะครับ สามารถใช้ Google Map ได้เล่นจุก ดูแผนที่ได้นะครับ บนเครื่องเล่นนะครับ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบใหม่นะครับแบบ VFC นะครับเป็นพวงมาลัยที่ช่วยกันในร้านในการขับขี่นะครับแปรผันตามความเร็วตามรอบรถนะครับ สวยเลยนะครับ จากราคาแล้วเนี่ยครับผม1,079,000ในนี้ ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากนะครับออปชั่นความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างครบ นะครับ ถุงลมนิรภัยเนี่ยจากรุ่นเดิมนะครับมี3จุดตัวนี้ให้มาเต็มที่เลยนะครับ7จุดนะครับเนี่ยสังเกตเสาเก๋ง นะครับมีถุงลม นะครับ ถุงลมนิรภัย7จุดนะครับรุ่นใหม่ ที่หัวเข่าด้วยนะครับ เกียร์เนี่ยออโต้เนี่ยก็ยังคง ความการขับง่ายนะครับ มีทั้งเป็นเกียร์ออโต้ละครับแล้วก็เป็นโหมดการขับขี่แบบเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับ ช่วยในการขับขี่ระยะทางไกลขึ้นเขาลงเขา นะครับ แอร์นี่เป็นแอร์อัตโนมัติ นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับ แอร์ออโต้นี่ก็ง่ายๆครับการทำงานเนี่ยก็จะคล้ายๆกับแอร์บ้านนะครับปรับองศาได้นะครับปรับอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งไว้ที่อุณหภูมิที่ลูกค้าต้องการนะครับลูกค้าชอบนะครับขึ้นมาเพียงกดปุ่มออโต้เท่านั้นนะครับแอร์ก็จะทำงานไปในที่องศานั้นนะครับอัตโนมัติเลยนะครับเหมือนแอร์บ้านนะครับ หน้าจอนะครับหน้าจอจะมีการเตือนต่างๆนะครับ ป้องกันการหลุดเลนนะครับ หน้าจอเนี่ยเป็นแบบสีนะครับหน้าจอสีหน้าจอ MAD นะครับ มีโหมดที่ เครื่องเสียงนะครับสามารถเล่นดูบนหน้าจอได้นะครับเราไม่ต้องละสายตาขณะขับขี่นะครับ ป้องกันการหลุดเลน นะครับ Dynamic Radar Cruise Control นะครับ เตือนต่างๆนะครับเตือนเปิดประตูนะครับเตือนอันตรายต่างๆนะครับที่ควรระวังในตัวรถนะครับ หน้าจอนี้แสดงทั้งหมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับรุ่น Rocco เนี่ยมี ลำโพงละ6จุดด้วยกันนะครับลำโพง6ตัวนะครับ มี tweeter เสริมเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เสียงก็ค่อนข้างที่จะ smooth นะครับพอสมควรนะครับ คุ้มค่านะครับในราคา 1,079,000 นะครับได้ครบหมดเลย พร้อมช่วงล่างที่เป็นช่วงล่างใหม่นะครับช่วงล่างที่นิ่มนวลมากขึ้นนะครับ ใช้แหนบเพียงแค่3แผ่นเท่านั้น นะครับ มีแหนบ3แผ่น รองรับการบรรทุกได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็การขับขี่ที่นิ่มนวลมากขึ้น นะครับ วันนี้พาติดตามแค่นี้ก่อนนะครับ Revo Rocco สีเขียวนะครับสีใหม่ราคา 1,079,000 นะครับ เราพามาดูความคุ้มค่ากันนะครับว่า คุ้มค่าขนาดไหนนะครับ ฝาก กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ